โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Yik Aloha นะครับกับเกม Sunkenland นะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมที่เพิ่งมาใหม่เลยนะครับผมโดยตัวเกมจะเล่าถึงโลกที่เอ่อเกิดเหตุภัยพิบัตินะครับ น้ำท่วมโลกและผู้คนเนี่ยต้องอาศัยอยู่บนซากปรักผักพัง หรือว่าต้องทำแพทำเรืออยู่นะครับ อารมณ์เหมือนหนังเรื่อง Water World เลยนะครับผม แล้ววันนี้ก็จะเป็น อี พี แรกที่ผมมาลองเล่นดูนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มผจญภัยกันใน Sunkenland นะครับ ไป let's go โอ้โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้าส่งเรามาจากฟ้าเพื่อมาติดเกาะ Discover new location ให้เราไปสำรวจเกาะเหรอ เกาะนี้เหรอ โอ้โหภาพโคตรสวยเลยว่ะ เออ เอาเรื่องอยู่นะ เออ เออ โอ้โห และนี่ก็คือโลกที่เกิดภัยพิบัติน้ำท่วมโลกนะครับทุกคน มันมีทางให้เราไปสำรวจเยอะมากเลย เดี๋ยวเราลองเดินสำรวจดูรอบๆก่อน เขาให้อะไรมาด้วยเนี่ย อ๋อ เป็นอ่า stone hatchet นะครับผม เป็นขวานหิน ไปได้ไหมตายเกม Survivor โอ้ได้ไม้ plank เยอะมาก เกม Survivor ต้องมีขวาน pickaxe torch หอก <laughs> ต้องมีของพวกนี้ฮะ ไม่งั้นคนเล่นจะเอาชีวิตรอดไม่ได้ เดี๋ยวผมลองฟาร์มไปก่อนนะ ไม่รู้ว่ามันเอาไป craft อะไรบ้าง เออ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีระบบ craft อะไรบ้างนะ อันนี้ก็เป็นระบบ craft ของเกม Sunkenland นะครับทุกคน เราสามารถ craft ธนู แล้วก็หอก อันนี้เป็นอะไรพวกเครื่องมือเหรอ มี torch แล้วก็มี bucket ขวด อันนี้เอาไว้ส่งไอ้นี่ปะวะ เหมือนในหนังติดเกาะอะไรพวกเนี้ย ส่งจดหมายอะหรือว่าทำ อ๋อ ไม่ใช่นะครับ มันเป็นขวดเอาไว้ดื่มน้ำนะ <laughs> แล้วก็มีอันนี้จะเป็นกระเป๋า pickaxe ค้อน ตีนกบ แล้วก็ไปตกปลา อันนี้เป็นเสื้อผ้า โอ้โห เสื้อผ้าโคตรตลกเลยว่ะ ใช้เป็นมะพร้าวเนี่ยเลยกะลามะพร้าว และในข้อมูลของหนังสือเล่มนี้เนี่ย เขาพยายามบอกให้เราเนี่ยเอาชีวิตรอดให้ได้นะครับ เราควรค้นหาทรัพยากรต่างๆ สร้างบ้าน สร้างที่นอน แล้วก็จัดการกับความหิวของเราเลยครับ มา นี่บูปรินท์ตอนนี้เหมือนกับว่าเราเนี่ยจะจำอะไรไม่ได้เลยนะครับ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ อยู่ดีก็ถูกปล่อยมาจากฟ้า <laughs> หล่นมาจากฟ้า เฮ้ย ตรงนี้มีกล่องด้วยว่ะ ไปดูหน่อย อะไรเอ่ย กด F ในการ research โห เป็นไส้เดือนนะครับ แล้วก็มี charcoal เมล็ดสตรอเบอรี่ เก็บมาทั้งหมดเลย อันนี้อะไรเห็ด ค้นหาค้นหา โว้ อะไรอ่ะ เป็ดห่วงยางเหรออ๋อเป็ดยางไม่ใช่เป็ดห่วงยาง เป็ดยางนะครับ แล้วก็จะมีอาหารกระป๋อง อุ้ยนี่ไงที่เอาไว้เพิ่มเลือด แล้วก็มี bandage ด้วย เก็บมา แถมได้ torch มาด้วย แจ๋วเลย ผมเอา torch ไว้ในช่อง Quick Slot ก่อน แล้วก็อาวุธสำคัญที่ผมจะต้อง craft เลยนี่ หอก อุปกรณ์เริ่มต้น ตีไม้ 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 เอาไว้แทงปลาหาอาหาร โอ้ทุกคนครับแล้วในโลกของ Sunkenland เนี่ยมันก็มีกลุ่ม อ่าพวกอ่ามนุษย์นะครับ มนุษย์กลายพันธุ์ มีฆาตกรนะครับ แล้วก็มีพวกทาสนะครับ มีชุมชน มีนักล่านะครับ แล้วก็มีเป็นกองทัพด้วยนะครับผม ที่อยู่ในโลกของ Sunkenland เดี๋ยวผมลองดู map หน่อยดิ โอ้โห map กว้างมากนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Castaway Island นะครับผม เป็นเกาะที่เรามาเจอเกาะแรกเลย เดี๋ยวผมจะต้องลอง craft อะไรบางอย่างดูก่อนนะตอนนี้ที่ผมสามารถ craft ได้ บ้านเลยเหรอ สร้างบ้านได้เลยเหรอ ต้องใช้ โอ้เฮ้ยเดี๋ยวไปหามุมสวยๆหน่อยดีกว่า เอามุมแบบริมหาดเลยปะหรือว่าตรงเมื่อกี้มันดีดีสุดแล้ววะ เอออยู่ตรงนี้ก็ได้ มาถึงก็สร้างบ้านเลยว่ะ เอาเป็นบ้านหกบล็อกแล้วกัน แค่นี้ ประตูไม้ไม่พอละตัดไม้ก่อน เออพอเวลาแบบว่าเรามีประสบการณ์ในเกมเอาชีวิตรอดอ่ะ เกมพวกนี้มันดูเล่นง่ายมากเลยนะฮะ ผมบอกเลย เออ มันดูแบบ มันดูชิลอ่ะสำหรับคนที่มีประสบการณ์ในเกมแนว Survivor อ่ะ มันดูชิลมากอ่ะ เพราะว่าหลาย ๆ อย่างมันคล้าย ๆ กันนะครับ ในการสร้างนู่นสร้างนี่ อันนี้เป็นประตูทางเข้าเรานี่แบบนี้เลย แล้วก็ ตรงนี้ขอเป็นหน้าต่างแล้วกัน เพื่อเอาไว้ดูวิวทิวทัศน์ อ่า ตรงนี้เป็นกำแพง ไม้หมด นี่แน่นี่แหละ นี่ นี่ นี่เจ้าไม้ มาเป็นบ้านฉันซะดีๆ โอเค ใส่มาครับ ใส่มา ผมเก็บได้เยอะ เดี๋ยวเราสร้างบ้านเสร็จเราค่อยไปล่าปลากันนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าเราจะเจอกับอะไรบ้างในทะเลนะครับ แต่ขึ้นชื่อว่าทะเลเนี่ย สิ่งที่ผมคิดไว้ในหัวเลยก็คือ ฉลามนั่นเองไม่ต้องมีแน่นอน เออมันไม่มีบันไดไอ้นี่เหรอวะ บันไดที่เอาไว้ไว้ขึ้นบ้านเราอะมันไม่มีเหรอเขาไม่มีต้องกระโดดเหรอ โดดขึ้นอย่างเงี้ยเหรอโอเคเดี๋ยวทำบ้านเสร็จก่อน แล้วก็ผมทำชั้นเดียวก่อนนะครับบ้านเราไม่รู้ว่ามันต้องหาอะไรมาเพิ่มอีกหรือเปล่าแต่ทำชั้นเดียวไปก่อนเก็บของให้มันได้ก่อน เฮ้ยเดี๋ยวต้องทำเสาด้วยเหรอ โอ้โห ถึงจะทำหลังคาได้ว่ะเอาเรื่อง เรียบร้อยบ้านเรา โคตรเท่บ้านหลังแรกครับอันนี้บ้านหลังแรก ตอนนี้ stamina ของเราเริ่มเหลือน้อยแล้ววะเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน เขาบอกว่าให้เราไปล่าปลานะครับ เออแล้วผ้ามันทำไงวะเดี๋ยวดูก่อนนะ ใช้เป็น cotton เหรอ ต้น cotton เป็นยังไงวะ ในเกาะนี้มีหรือเปล่า เหมือนจะไม่มีว่ะ ต้นผ้าไม่มี โอ้โห ปลาอะไรวะน่ะ โอ้โห โลกเรา จริงๆอันนี้มันไม่ใช่เกาะนะผมว่าแม่งน่าจะเป็นภูเขามากกว่าว่ะ เราล่ามได้ปะตัวนี้ ปลาอะไรเหมือนปลาเข็มเลยว่ะ มานี่ มานี่ไอ้หนู อืม อืมโหตายยากด้วย เฮ้ยเฮ้ยหายใจไม่ออกหายใจไม่ออก โอ้เออเออเออ เออ ตรงนี้มีอะไรด้วยอ่ะ โอ้ เป็นพวกเศษเหล็กนะครับผมสครับ ผมว่าการแทงไอ้พวกปลานี้แม่งน่าจะยากอยู่อ่ะเดี๋ยวลองดูผมจะสู้มันให้ได้นะครับ ปลาตัวเล็กๆนี่ไม่รู้ว่าเราจะแทงมันทันหรือเปล่าอ่ะ มันว่ายโคตรเร็วอ่ะ ฮึบฮึบอควาแมนมึงจะไปไหนมานี่ไอปลาเข็มมานี่ อือ ไม่โดนเลยวะ เออ เออ เออเออ เออตายสักทีเถอะเว้ยตายเลย เออเออเออขึ้นขึ้นขึ้นก่อนโอ้โหไม่ไม่ไม่น่าไหวว่ะทุกคน เดี๋ยวเรา กลับไปก่อนแล้วกันนะครับผมว่าเราน่าจะ ล่าปลาตัวนี้ไม่ทันว่ะ Component ของเราเต็ม ขึ้นฝั่งด่วนเลย โอเค ดูเหมือนว่าเราจะยังไม่ไหวกับการล่าปลาตัวนั้น เราอาจจะต้องทำอาวุธที่มันดีกว่านี้ หรือไม่ก็ อ่า คราฟตีนกบนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ตัวเราเต็มแล้วนะ เดี๋ยวผมจะสร้างกล่องเก็บของก่อน เก็บก่อน อะไรที่เราไม่ใช้เก็บไป เออ หรือว่าต้องทำเบ็ดตกปลาหรือเปล่าวะ <laughs> มา ผมเหมือนเห็นเป็นเหมือนอะไรอ่ะ เป็นแพว่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูก่อนนะ อยู่ตรงนู่นอ่ะ อะไรอ่ะ มองไม่เห็นนะ มันไม่มีกล้องส่องทางไกลว่ะ ตอนนี้เราสำรวจไปได้เพียง หกเปอร์เซ็นต์ เองนะสำหรับเกาะนี้ เดี๋ยวลองเดินดูรอบๆอีกครั้งหนึ่ง อาจจะมีอะไรบางอย่าง ป่ะ เดี๋ยวลงไปรื้อซากรถอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้ผมรื้อไม่สำเร็จนะ เพราะว่าของเต็มก่อน ได้สครับมา อันนี้อ่ะ ตีได้ไหม ไม่ได้ เออ เราจะไปหาต้นคัสตอนที่ไหนวะ เฮ้ย ไอพวกสาหร่ายนี่มันเก็บได้หรือเปล่า เฮ้ย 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 โอ้โห โอ้ เจอแล้ว อืม The Mansion จมน้ำอยู่ ข้างหน้าเรามีฉลาม ใช่ฉลามปะวะ เดี๋ยวไปดูดิ เฮ้ย เสียงอะไรอะ ที่น่ากลัวว่ะ เออ ฉลามว่ะ เขาบอกว่าฉลามมันจะไม่ทำร้ายคนหรอก ถ้าเกิดว่าเรา เอ่อ อยู่เฉยๆอะนะ แบบเราไม่ เรา เราไม่กระดิกตัวมากอะเราค่อยๆไปอะฉลามมันจะไม่ทำร้ายเรา ด้านล่างเป็นแมนชั่นร้างนะครับ ที่จมน้ำอยู่ นี่ไงที่ผมเห็นจากเกาะบ้านเรา เดี๋ยวไปดูซิว่ามันคืออะไร เออ ฉลามมันเหมือนจะปกป้องแมนชั่นนั้นอยู่นะครับ เฮ้ย ทุกคนผมมาถึงแล้ว มันเขียนว่าอะไรอะ โมเทลเหรอ โรงแรมเหรอ โรงแรมในโลกที่แบบน้ำท่วมโลกเนี่ยนะ เดี๋ยวไปดูหน่อยแล้วกัน อันนี้เป็นแพที่ลอยอยู่ตรงข้ามเกาะบ้านเรานะครับ เกาะบ้านเราอยู่ตรงนู้น โอ้ เป็น trading outpost ว้าว เออ มาถึงแล้วครับ โห ระบบโคตรสุดยอดเลยอะ
Check it out.
สวัสดีคุณผู้หญิง โอ้โห มีปืนด้วย แล้วก็อันนี้เป็นบูปินของนะครับ เราจะแลกอะไรกับเขาได้อ่ะ เอ่อ เบ็ดตกปลาผมต้องการมากเลยอ่ะ แลกกับอะไรวะ เอ่อ คุณเอาไม้ไหม ไม่พอเหรอ ไม้แบบ เยอะๆเลยอ่ะไม่พอเหรอเขาไม่เอาอ่ะเอ่อเป็ดอ่ะเป็ดเอาไหมแลกกับเบ็ด ไม่พออาหารเอาหมดตัวกูเลยอ่ะ อ่ะพอไหม หมดตัวเลย ไม่ไม่ได้ว่ะ มันมันมันแพงเกินไป อ๋อเป็นระบบเทรดนะครับที่นี่ โอ้โห แลกกับ เซมิคอลแค่ขวดเดียวใช้ของเยอะขนาดนี้เลยอะ ตอนนี้เรายังจนอยู่นะเราไม่สามารถที่จะแลกของอะไรได้จะมีอะไรให้ขโมยไหม <laughs> มีอะไรให้ผมกดเก็บได้ไหมเนี่ยเนี่ย นี่แน่ ขี้งกเหลือเกินคุณผู้หญิง เออเป็นคนจนมันก็ลำบากนี่แหละอ่ารู้ได้หรอ ว้าว take all scrap นี่ตึงจัดอะขโมยของ trader
อ่าฮ่าฮ่า
เครื่องซักผ้า อุ้ยได้ผ้าเต็มเลย อ๋อผ้าหาจากที่นี่ก็ได้เหรอเนี่ย โอ้ <laughs> แม่งแม่งมามามาร้านเขายังเสือกมาขโมยของที่ร้านเขาอีกอะ Take all โอ้ของเยอะว่ะ แล้วผมขโมยไงแล้วผมขโมย ตอนนี้ได้ผ้ามาห้าดูซิว่าเราสามารถคราฟอ่าเบ็ดตกปลาได้หรือยังนะครับ เบ็ดตกปลาใช้เชือกหนึ่ง ครับโยนของแป๊บหนึ่งนะ ครับเบ็ดตกปลา ใส่ quick slot scrap เต็มแล้วอันนี้กินเลย เฮ้ยเหมือนจะมีอาการหนาวด้วยว่ะ
You looking to buy?
หนาว ผมหนาวคุณผู้หญิง เฮ้ยหนาวหนาวทำไงอะ ไม่มีแคมป์ไฟเลยวะที่นี่ เออไม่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  กูคิดอะไรอยู่ <laughs> กูคิดอะไรอยู่วะหนาวขนาดนี้กูจะว่ายน้ำกลับ เอ่อที่นี่ไม่มีที่นอนหน่อยเหรอครับคุณคนสวย ผมหนาวมากเลยอ่ะเอ้ยทำไงดีทำไงดี เอ่อ แคมป์ไฟ อยู่ไหน กูคิดอะไรอยู่กูถึงกระโดดลงไปวะน่ะ
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
เออหนาวหนาวหนาว คาบนี่ได้ป่าวะ แคมป์ไฟ โอ้ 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 รอดตาย โอ้ อุ้ยหนาวหนาว Survivor Survivor Man เกือบตุย โอ้นี่ครับแคมป์ไฟได้ โอเค ไม่สามารถมาวางในที่ของคนอื่นได้ด้วยเหรอวะเนี่ย ตอนนี้เวลาตีสี่แล้ว เดี๋ยวรอพระอาทิตย์ขึ้น เราค่อยว่ายกลับไป เออ โชคดีมากเลยนะที่ผมเดินทางมาที่ trader นะครับ ทำให้เราได้ของจำเป็นหลายอย่างเลย ตอนนี้ เราจะต้องรอเช้า เช้าจีเช้าจ๋า แล้วก็ scrap เนี่ยยังเอาไป craft พวกบ้านเหล็กได้ด้วยนะครับ ทุกคนเห็นไหม ทางขวาผมเนี่ยเราสามารถ craft บ้านเป็นเหล็กได้ว่ะ แล้วก็ Research Table อันนี้ ต้องต้อง craft แน่นอน อันนี้โต๊ะเหมือนจะเป็นโต๊ะเรียนป่ะ หรือว่าโต๊ะ craft ของวะ แล้วก็จะมีตัว Simple Purify นะครับ อันนี้เอาไว้ใช้สำหรับการ แปลงน้ำทะเลเป็นน้ำสะอาดนะครับ แล้วก็ดื่มได้ แล้วก็อันนี้เอาไว้ใช้ไว้ใช้สำหรับการ ปิ้งย่างปลานั่นเอง อาหารของพวกเรา โว้วเฮ้ย ผมคราฟได้แล้วเหรอ ไอเรือลำนี้อ่ะ ฮะ แรงปะวะ โอ้โหเขาเรียกว่าเรือเป็ดอ่ะเหมือนเหมือนที่ในสวนสาธารณะ ที่คู่รักก็ชอบไปนั่งปั่นเรือกันอ่ะแต่อันนี้แม่งเป็นแบบ เรือแบบซากปรักผักพังมาก โอ้ยสบายดิอย่างงี้มีอันเนี้ย ก็ชิลเลยดิ โอ้แรงอยู่นะ แต่ไม่น่าหมดแต่ไม่น่าหมดใจเย็นใจเย็น <laughs> ไอ้เกมมันทำดีว่ะมันทำเจ๋งมากอ่ะโอเคถึงแล้ว อย่างนี้เราก็สบายดิครับ มีกล่องเก็บของด้วย โอ้ฟาร์มทะเลเพลินเลยอย่างนี้เพลินอย่างนี้ฟาร์มเพลินเลย โอเคเดี๋ยวผมจะกลับไปที่บ้านก่อนแล้วก็ เดี๋ยวไปดูซิว่าเราจะต้อง craft อะไรเพิ่มเติมอีกนะครับ เดี๋ยวลองไปตกปลาดูหน่อยดูหน่อยแล้วกัน มันต้องใส่เหยื่อปะวะ อ๋อเหยื่อน่าอยู่ในตัวเลย จะมีปลามาติดเราไหมเนี่ย เฮ้ย มาแล้ว ฮึบ โอ้ย ปลาอะไรอ่ะ วาฮู ปลาอะไรวะ บวกอาหาร บวกอาหารสิบ เดี๋ยวผมจะคราฟ ปิ้ง เตาปิ้งย่างด้วย โคตรชิล เอาวางข้างนอกไม่ได้เหรออันนี้ ต้องวางในบ้านอย่างเดียวเหรอ <laughs> โอ้โคตรเท่เลยว่ะ ใส่ไปก่อน ไม้ สุกยังเนี่ย แค่นี้เราก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะครับ เราสามารถใช้ชีวิตรอดได้แล้ว แต่ปัญหาต่อไปเลยคือน้ำที่ผมจะต้องทำตัว Purify ว่ะ ต้องไปหา Component แล้วก็ Scrap อีกสิบ แล้วก็ไม้ น่าจะหาไม่ยาก แต่อยากจะรู้ว่าปลามันสุกหรือยัง ดูยังไงอ่ะ มันสุกยังวะ สุกแล้ว โอเค เราได้มาเป็นปลา วาฮูที่สุก บวกเลือด บวก Energy โห บวกอาหาร สามสิบ บวกเลือด สิบ แล้วก็บวก Energy ห้า นะครับ โอ้ สามารถเอาเห็ดไปย่างได้ด้วย เห็ดย่าง เห็ดย่าง โอเคครับทุกคนฮะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับ จากเกม Sunkenland นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะต้องไปหาผ้ามาให้ได้นะครับ เพื่อทำการคราฟที่นอนนะครับผม แล้วก็ออกสำรวจต่อนะ นี่ผมต้องคราฟที่นอนให้ได้ ใช้ผ้าสาม แล้วก็ไม้สิบ รวมถึงตัว อ่า Simple Purify ด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องดำน้ำไปหา Component แล้วก็ Scrap เอามาคราฟตัวบำบัดน้ำนะครับ อันนี้ก็น่าทำนะเนี่ย เอาไว้ปลูก ปลูกต้นผ้าน่าจะได้อยู่นะ เออ ส่วนการคราฟเรือของเรานี่คือเจ๋งมาก Paddle Boat เรือตีนถีบ คราฟง่ายสุดแล้ว <laughs> โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันครับผม บ๊ายบายครับ